ใส่ต่อกันที่บูธได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้มีโชว์เพียงแค่เท่านี้นะคะ แต่มีประกาศสำคัญค่ะ ใช่
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะประกาศอะไร
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น
อยากรู้หรือยังคะ
เฮ้ยเสียงเหมือนไม่อยากรู้ว่ากลับบ้านดีกว่า อยากรู้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิสราเจนใจเดชขอประกาศจบการศึกษาจาก Peachyou ค่ะ
และสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวมิยูทาคุจิ ก็ขอประกาศจบการศึกษาจาก Peachyou นะคะ
ใช่
เพิ่งเคยพูดครั้งแรกประหลาดจัง
อุ๊ยคนเราจะพูดได้สักกี่ครั้งเหรอ
นั่นแหละครั้งแรกนะคะ
ใช่ แต่ว่ายังสามารถเจอพวกเราได้ถึงสิ้นปีนะคะ ก็จะเป็นการครบรอบหมดสัญญาพอดี แต่ว่าตอนนี้ก็อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบล่วงหน้าเนาะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะมีงานอะไรอำลาก็ติดตามที่เพจ Peachyou Official นะคะ
ใช่ ใช่ติดตามใช่ค่ะ